รอบเดือนมันมาแล้วมาไม่ค่อยหยุดนะคะ
เขาก็จะมาบ่นให้ฟังก็คิดว่าเป็นแบบเรื่องของประจำเดือนของผู้หญิงทั่วๆไปครับ
สัญญาณอะไร
เลือดพอมันมาแล้วมันจะไม่หยุดเลยนะคะ คือมันจะไหลตลอด ต้องมาใส่แพมเพิร์สเขาก็บอกว่าพบว่ามีก้อนประมาณสัก สามสี่ เซน ก็บอกว่าเป็นระยะ สอง บี
เข้าไปดูข้อมูล ตอนที่เข้าไปดูข้อมูลก็เข้าไปดูรีวิวของประสบการณ์ของผู้ที่เคยใช้มาก่อน มีหลายท่านมากที่เขามารีวิวให้ให้ฟังอะฮะ ก็เลยเออลองตัวนี้แหละครับ ก็ตัดสินใจเข้ามาพบกับท่านอาจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์นะครับ ให้ผลกับอาจารย์ดู อาจารย์ก็ไล่ดูข้อมูลนำกลับไปให้ภรรยาลองทานดู
เลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ
ครับ
จากที่ต้องใส่ผ้าอนามัยแล้วก็คือไม่มีติดผ้าอนามัยเลยนะ ดีตรงที่ว่าเรามีแอปโก้ทานไปช่วยแล้วคือผลข้างเคียงก็คือไม่มีอาการค่ะ
ล่าสุดที่พี่ไปนัดติดตามผล ผลเป็นยังไงบ้างครับพี่
ปกติ
ก็คือก้อนที่เขาเคยพบ
ก้อน ที่เคยพบสัก สี่ห้า เซน ก็ไม่มีแล้วค่ะ
แต่ว่าเราก็ดูแลสุขภาพไปด้วยควบคู่ไปด้วยนะ เรื่องอาหารการกินฮะ
ครับ
ที่ว่ามันจะเป็นผลไม่ดีต่อร่างกาย แล้วก็ใช้ของเอฟโก้ควบคู่ไปด้วย
อืม พี่ตอบมีคำแนะนำอะไรให้กับผู้หญิงท่านอื่น
ก็ต้องตรวจทุกปี
คุณแม่วิจิตรมะเร็งปากมดลูกคุณแม่เป็นอย่างไรว่าเป็นมะเร็ง
เอ่อคุณแม่มีประจำเดือนค่ะปวดท้องก็เลยแล้วบอกว่ามีประจำเดือนออกมาเป็นก้อนๆเป็นลิ่มๆ
ครับ
พอคุณหมอตรวจเนี่ยผลปรากฏว่าเป็นเอ่อมะเร็งปากมดลูก stage สามบวก
ให้คีโม
ให้หกครั้ง
หกครั้งนะครับ
อืมแสงเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์
เอ่อมะเร็งบางชนิดก็หายได้
แต่ยัง
ถ้าผ่าตัดเอาออกไปให้หมด
ครับ อือฮึแต่อย่างกรณีนี้มันลามไปแล้วถือว่าวิกฤตไหมฮะ
ขึ้นอยู่กับว่ามันจะตอบสนองต่อยาดีแค่ไหนนะฮะ
อืม ครับ อืมอย่างที่ปากมดลูกกับที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะจนวันหนึ่งได้มารับประทานบิม ทานสูตรสีเขียว
สีเขียว
ก็ทานได้
ใช่ครับ
อ๋อมีมีควบคู่กับน้ำมังคุดด้วย
ช่วงช่วงแรกๆทาน
ปกติจะมีรอบเดือนมาประมาณสักสามวันนะคะ
ครับ
แล้วพอมาพักหลังนี่ก็คือเหมือนจะมาแล้วไม่ค่อยหยุดนะคะ มาประมาณสักอาทิตย์กว่าสิบวันก็ไม่หยุด
น่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก่อนจะหมดอะไรคิดคิดอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ ก็เลยยังไม่ได้ไปพบแพทย์
ใช่ครับ
แล้วมันเกิดอาการหรือสัญญาณอะไรที่ทำให้เราพบแพทย์ครับ
คือมันผิดสังเกตตรงที่ว่ามันไหลแล้วมันไม่หยุดไหล จากเริ่มไหลไม่หยุดก็น้อยแล้วก็มาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
มะเร็งที่ไหนก็แล้วแต่มันมีโอกาส
น่าจะ มีการก่อนจะหมดอะไรคิดคิดอย่างนั้นนะ
เป็นมะเร็ง
เป็นประมาณสักวันหนึ่งสองวันก็ไปหาหมอนะคะ เขาก็บอกว่าพบว่ามีก้อนประมาณสัก สามสี่ เซนนะคะ
ครับ
ตัดเอาชิ้นเนื้อ
ไป
เอาเข็ม
ไปตรวจดูอีกอาทิตย์หนึ่งไปฟังผลก็บอกว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะ
ไปไป
สอง บี ถ้าปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งก็คือจะไปสามไปสี่แล้ว ก็รีบส่งตัวไปศูนย์มะเร็งของสิบอะค่ะ คิดว่าถ้าเลือดมันไหลเยอะขนาดนี้ก็กลัวค่ะ เพราะว่ามันเลือดมันไหลไม่หยุดแล้วไหลเยอะมากค่ะ
ในระหว่างที่ก่อนจะได้เข้ารับการฉายแสงเนี่ยมันก็มีเวลาประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะ
ครับ
ที่จะต้องทำเรื่องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยครับ
อืม
ในระหว่างนั้นก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตดูรีวิวของประสบการณ์ของผู้ที่เคยใช้มาก่อน มีหลายท่านมากที่เขามารีวิวให้ให้ฟังนะฮะ เชื่อว่าจะหายแล้วก็คิดว่าจะใช้ควบคู่กันไปกับการรักษา
เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้ครับ
ครับ
เป็นระยะเวลาประมาณไหนอะครับ
ประมาณสักครึ่งเดือนนะ
ครึ่งเดือนก็ตัดสินใจเข้ามาพบกับท่านอาจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์นะครับ เล่าเล่าอาการให้อาจารย์ท่านอาจารย์ฟัง
ครับ
ก็มีภรรยามีปัญหาเรื่องเลือดเนี่ยมันไหลไม่หยุดกับอาจารย์ดู อาจารย์ก็ไล่ดูข้อมูล อาจารย์ก็บอกว่าต้องลองใช้ผลิตภัณฑ์ดูก่อน ขอเวลาสองอาทิตย์
อืม
ก็เลยนำกลับไปให้ภรรยาลองทาน
นับดูเลยอะสิบวันเลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ จากที่เลือดไหลไม่เคยหยุดเลย
ครับ
ทุกวัน แล้วก็จากที่ต้องใส่ผ้าอนามัยแล้วก็คือไม่มีติดผ้าอนามัยเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเคมีบำบัด
ถ้าตอนนั้นที่เรามั่นใจว่าหายแล้วอะเรายังกลัวเคมีบำบัดอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังกลัวค่ะ แต่ก็ยังมีกำลังใจที่ว่ามีแอปโก้ช่วย
ถ้า
เป็น เป็นกำลังใจ
แล้วทำไมถึงยังเลือกที่จะไปรับการรักษาแบบเคมีบำบัด
ได้เข้าไปอยู่ในขบวนการแล้วนะคะค่ะ
ทำใบส่งตัวไปแล้ว คุณหมอนัดมาแล้ว แต่เวลาไปเขาก็ต้องพกผลิตภัณฑ์ไป
ใช่ค่ะ
<laughs> ไว้ที่หัวเตียงเสริมความมั่นใจ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทานก็ทานตามเวลาที่กำหนดไว้ครับ
ครับผม ตอนไอ้ไอ้ที่ว่าเรากลัวเคมีบำบัดอะพี่ต่อกลัวอะไรบ้าง
กลัว กลัวทุกอย่างค่ะ เพราะว่ามันน่ากลัวทุกอย่าง
อืม
ที่เราเคยได้ยินมา ว่าผลข้างเคียงมันก็เยอะ ที่เห็นน่ะ เขาคีโมมาผมก็ร่วง ตัวก็ดำคล้ำไปหมด น่ากลัวค่ะ แต่คือดีตรงที่ว่าเรามีแอปโก้ที่แบบเราทานไปช่วยแล้วคือผลข้างเคียงจากการที่เราฉายแสงกับคีโมอะไรแบบนี้
อืม ครับ
มันจะน้อยมากค่ะ
อืมที่ว่าน้อยนี่คืออาการพี่เป็นยังไงบ้าง
คือไม่มีอาการนะคะ ที่หมอไล่ให้ฟัง ผลข้างเคียงจะเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่เราไม่มีอาการแบบนั้น ไม่แพ้คีโมค่ะ
สองเม็ดที่เรากระตุ้นคือเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด สองสองตัวเนี้ยมันจะไปกระตุ้นสารที่ไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง ในขณะเดียวกันมันก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตฝรั่งเขาเรียก killer T cell เราตั้งชื่อเพื่อให้คนไทยรู้จักกันว่าเซลล์ทีพิฆาตหน้าที่ของมันก็คือ กำจัดเซลล์ผิดปกติเซลล์ผิดปกติหมายเซลล์มะเร็งเซลล์ที่ติดเชื้อทั้งหลายแหละสาเหตุก็เพราะเซลล์ผิดปกติเหล่านี้ที่พื้นผิวของมันจะมีสัญญาณมีตำหนิส่งสื่อออกไปส่งสัญญาณออกไปให้เซลล์ทีพิฆาตรับได้เพราะตรงนี้มันมีเซลล์ผิดปกติอยู่ หน้าที่ของฉันฉันต้องวิ่งเข้าไปหานะตามสื่อตรงนั้นแล้วเข้าไปปุ๊บต้องเข้าไปจับติดเลยนะ ไปครอบไว้แล้วก็เจาะรูด้วยสารปอร์ฟิรินก็พ่นสารแกรนซามสารแกรนซามก็คือยาสารที่ย่อยโปรตีนมันเซลล์มะเร็งคือโปรตีนก็ย่อยสลายไปเลยเซลล์ผิดปกติเท่านั้นที่มีตำหนิ ผมว่าคนอื่นก็เจอ แต่เขาอาจจะไม่เอะใจก็ได้ให้มันเป็นไปได้เหรอ แต่ผมพิสูจน์มาเลยไงจากการที่เราสามารถทำให้เซลล์มะเร็งมันตายจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เป็น วัตถุดิบที่เราใช้สร้างภูมิคุ้มกันบำบัดดูแลโรคมากมายเลยมะเร็งก็เป็นเรื่องหลักสารสกัดจากมังคุด
ระหว่างช่วงเวลานั้นก็คือรับคีโมไปด้วยควบคู่กับใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
พี่ใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้ในปริมาณเท่าไหร่อะ
สี่แคปซูลต่อมื้อ สิบสอง แคปซูล ตอนเช้าก็น้ำมังคุดครับ
อ๋อ ครับ อืมก็สบายใจที่เลือดไม่หยุดไหลแล้วก็แต่ว่า
ใช่ค่ะสบายใจมาก
สิ่งสิ่งสำคัญคือครบวันที่สิบเนี่ยเขาก็เฮเลย เพราะว่าวันที่สิบเอ็ดลุ้นแล้วก็ไม่มาแล้วฮะ ก็
ครับ
ทีนี้กำลังใจก็จะมาเยอะมากเลยฮะ สร้างความมั่นใจให้ตัวเองเยอะมาก
อืม
พอกำลังใจดีทุกอย่างมันก็ความเครียดเขาก็ลดลง
ครับ
ฮะ มันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมามีภูมิแล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นที่เขาเคยพบ
ก้อน ที่เคยพบสักสี่ห้าเซนก็ไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็หมอก็นัดอีกสี่เดือน
อืม ช่วงเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณหกเดือน
ครับ
จนมาถึงวันที่ตรวจครั้งล่าสุดแล้วแล้วผลทุกอย่างมันปกติ
ไม่ ปกติ แต่ว่าเราก็ดูแลสุขภาพไปด้วยควบคู่ไปด้วยนะ เรื่องอาหารการกินฮะ
ครับ
ที่ว่ามันจะเป็นผลไม่ดีต่อร่างกาย แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่ไปด้วย
อืม
งดอาหารที่มันเป็นอุปสรรค หรือว่าทำให้เป็นพิษต่อร่างกายทั้งหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ แค่พวกลดเนื้อสัตว์ลง พวกซีอิ๊ว
อ๋อ
พวกชูรสอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้ว
ลดเนื้อแดงลดของหมักดอง
ใช่ค่ะก็
แล้วก็น้ำตาลก็ไม่รับเลยครับที่บ้าน
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่อย่างอื่นก็ปกติทุกอย่าง
ผมว่าอันนี้เป็น factor สำคัญอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่น้ำตาลนี่ถ้าไม่ได้เข้าไปในร่างกายเซลล์มะเร็งมันอดตายแต่ถ้าเซลล์มะเร็งกำลังจะตายได้น้ำตาลเข้าไปมันเต้นระบำเลยเพราะฉะนั้นน้ำตาลของหวานต้องหยุดแน่นอนแล้วตอนเนี้ยประเทศไทยเนี่ยผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวนี้เด็กๆก็เป็นละกินน้ำอัดลมเยอะกินปลากินถั่วกินไข่ขาวไข่แดงน้อยหน่อยไข่ขาวเยอะ
กลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติสุขอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ มันก็ดี
คุณแม่วิจิตรเคยมาคุยกับเราพบว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกเป็นอย่างไรถึงไปตรวจแล้วพบว่าเป็นมะเร็ง
เออคุณแม่มีประจำเดือนค่ะ ตอนนั้นเราก็คิดว่าเออยังไม่เข้าวัยทอง
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นสี่สิบสอง
ตอนนั้น
ค่ะ
มีประจำเดือน
คุณแม่ปวดท้อง
อืม
ปวดท้องก็เลยแล้วบอกว่ามีประจำเดือนออกมาเป็นก้อนๆเป็นลิ่มๆนะคะ
ครับ
ก็เลยพาไปหาหาหมอที่โรงพยาบาล
อืม
พอคุณหมอตรวจเนี่ยผลปรากฏว่าเป็นเอ่อมะเร็งปากมดลูก stage สามบวก
ให้คีโม
ให้คีโม
กี่ครั้งครับ
คีโมหกครั้ง
หกครั้ง
หกครั้ง
แสงเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์
ฉายแสงบริเวณ
หน้าท้อง
ช่องท้องเรา
ค่ะ
แล้วก็พร้อมกับการให้คีโมด้วยป่ะฮะ
ถ้าวันไหนคีโมก็ไม่ต้องฉายแสง
อืมอืมฮึ
แบบทุกอาทิตย์
ครับแพ้ไหมฮะ
มัน ไม่แพ้
แพ้คีโมก็ไม่แพ้
ไม่แพ้
ไม่แพ้ด้วยแต่พอหมอ
อืมแต่แบบว่า ฉายแสงคีโมเนี่ยมันจะทานข้าวไม่ได้
อืม
ได้กลิ่นรังสีจะอ้วก
อืมอืม
ยิ่งกว่าคนแพ้ท้องอีก
อืมฮึ
นั่นเนี่ย
นั่นคือความทรมานที่เกิดขึ้นแล้วพอคุณหมอบอกว่ามันลามไปที่
ใช่ ทุกคน ตบ
ต่อมอะไรนะฮะต่อม
มันจะเจอต่อมน้ำเหลืองตรงนี้
ที่ต่อมน้ำเหลือง
นะคะแล้วคุณหมอก็บอกว่า คุณป้าต้องฉายแสงต่อนะ อีกยี่สิบห้าครั้ง
มะเร็งบางชนิดก็หายได้ถ้าผ่าตัดเอาออกไปให้หมด
แต่อย่าง ครับ อือหือแต่อย่างกรณีนี้มันลามไปแล้ว โดยโดยทางการแพทย์ทั่วๆไปเขาถือว่า วิกฤตไหมฮะ
สมมุติว่า มันตอบสนองต่อคีโมขึ้นอยู่กับว่ามันจะตอบสนองต่อยาดีแค่ไหนนะฮะ
อืม ครับ อืมอืม
ที่มันลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยที่มดลูกเป็นยังไงฮะ
เออ
หมอว่าไง
ผลนะ
ผลตอนนั้นก็คือ คุณหมอก็บอกว่ามันก็มีการยุบลงแต่ว่ามันดันไปโผล่อีกที่หนึ่ง ซึ่งอย่างที่บอกว่าจะต้องใช้แสงคีโมอีกคอร์สหนึ่ง
อืม
ซึ่งทางเราก็ให้ไม่ได้ ก็โชคดีที่ก็ได้มาพบกับอาจารย์แล้วก็ได้มาคุยเรื่องงานวิจัยว่า ตัวเนี้ยเป็นยังไงทานได้ไหมนะคะ
ที่ที่ให้ไม่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตแทรกที่ให้ไม่ได้เพราะ
ก็ น้ำหนักน้อยให้ไปเพิ่มน้ำหนักก่อนได้มาพบกับ
อ๋อ
อาจารย์
อืมหือ
พิเชษฐ์แล้วก็ได้คุย
อืม
รายละเอียดว่าจะไปแก้กลไกการทำงานอะไรยังไงไปช่วยเซลล์ในร่างกายตรงไหน
อืม
นะคะก็กลับไปให้คุณแม่ทาน
ครับ
นะคะ
เริ่มทานสูตรสี
เขียวค่ะ
สีเขียวนะฮะอ่ะตอนนี้เรายังไม่ฟันธงกันว่ามะเร็งที่ปากมดลูกกับที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะนั่นคือเหตุการณ์เมื่อปีห้าสองให้คีโมฉายแสงของปากมดลูกเรียบร้อยแล้ว
สีเขียวค่ะ
ค่ะ
จนวันหนึ่งได้มารับประทานบิม ทานสูตรสีเขียวต้องบอกว่าเป็นผู้ป่วย
สีเขียว
ครับ
นะฮะผู้ป่วยที่ผ่านการรักษาอยู่ในขณะนั้นก็ทานได้
ใช่ครับ
ช่วงช่วงแรกๆทานค่ะ
ควบคู่กับน้ำมังคุดด้วย
ครับ
แต่พอเริ่มทานข้าวได้
อืม
อะไรเริ่มดีขึ้นเริ่มปรับสมดุลได้แล้วก็ กินแต่เม็ดอย่างเดียว
อ่ะแล้วทำไมถึงลองกินบิม
ก็ลูกสาวมาแนะนำบอกแม่ลองสิบอกเอาลองพอทานข้าวได้เออเอามาเหอะ ก็เลยบอกอย่างนี้ใช่
คราวนี้เรียกหาเองเลย ก็ต้องดูแลตามวัยไปนะครับเอาละขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ